เข้าหน้าบ้านไปหนึ่งเข้าหน้าบ้านนะ โอ้โหโอ้โห หลัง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 
หลังก่อนกระสุนหมด
เปลี่ยนปืนไหม
หลังกินไป
จะวิ่งไปห้องข้างหน้ามีเขาก็หยิบปืนแล้วพอวิ่งไปข้างบนปุ๊บก็ถือลูกซองจ่ออยู่ เจ็บมาก
หลังกินไป
อย่าลืมโหลดกระสุนด้วย
หลังกินไปกูไปละ ได้น้อง